ค่ะ
อ่ะ
ค่ะน้องมิ้นคะเป็นคะเดอะเมฆจะ on air แล้ว
ตื่นเต้นค่ะอยากชมแล้วก็ทุกคนทำงานกันแบบเต็มที่บางทีก็ถึงตีสองตีสามเรื่องนี้เพราะค่อนข้างถ่ายยาก ก็พอจะ on แล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆ
ตอนนี้เห็นตัวอย่างออกมาแล้วกระแสตอบรับจากการที่คนที่เห็นตัวอย่างเออเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ teaser เป็นไงบ้าง
คนก็แบบอยากรู้ว่าตัวดำๆคืออะไร ทุกคนก็จะมาถามว่าคืออะไรอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าต้องติดตามต้องติดตาม
จะมีมากขนาดไหนคะภาคนี้พิเศษกับภาคแรกยังไงบ้าง
คือเรื่องนี้จะมีเรื่องของไสยศาสตร์มากขึ้น แล้วก็มีไซไฟนะคะ จะเป็นความพิเศษตรงนี้ แล้วก็จะมีนักแสดงรุ่นใหญ่ ๆ มาปะทะกันก็สนุก
ได้มีหลังจากที่จบปิดกองไปแล้วได้มีการได้พูดคุยกับเพื่อนๆคนอื่นในละคร
ก็มีเจอกันค่ะตามโปรโมทอะไรเงี้ย ก็ได้เจอกันทุกคนก็แบบดู teaser แล้วก็ได้ดูตัดตอนหนึ่งไปแล้ว ก็สนุกแล้วก็เข้มข้นมากๆ
แสดงว่ากระแส หลังจากก่อน on air นี่ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยทีเดียว
ก็ใช่ค่ะ คนก็แบบอยากชมกันเยอะแฟนคลับอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นด้วยเพราะเป็นการพลิกบทบาทของมิ้นที่แบบค่อนข้างจะเยอะมากบทนี้
บูเลยมากเลย
ของมิ้นไม่ได้บูมากค่ะ แต่จะหนักไปทางวิทยาศาสตร์มากกว่า เพราะว่าเป็นด็อกเตอร์
หลังจบละครเรื่องนี้เลยเครียดเลยไหมกับบทนี้เพราะว่า
ช่วงแรกๆอะเครียดมากค่ะยอมรับ เพราะว่ามันค่อนข้างไกลตัว แล้วก็เป็นเด็กที่ต้องจบจากเมืองนอกแล้วได้ปริญญาหลายใบ แล้วซึ่งมันเราเพิ่งขึ้นปีหนึ่งอะก็เลยต้องศึกษาเยอะต้องดูหนังเยอะขึ้น แล้วก็ต้องเวิร์กช็อปกับพี่นกอะค่ะ
และอย่างเดอะเมฆสองนะคะเรามีเรื่องไหนต่อไหมคะแล้ว
มีสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีค่ะ
ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่
ถ่ายทำอยู่ได้ 40%
เป็นยังไงคะบทบาทใน
บทบาทนี้จะค่อนข้างเป็นคนเรียบร้อย แล้วก็เป็นนักแสดงในยุคช่องสี่บางขุนพรหมเป็นนางรำก็ค่อนข้างที่จะยากตรงรำเนี่ยแหละค่ะเพราะไม่ใช่คนอ่อนช้อย ไม่ใช่คนมืออ่อนก็ต้องไปเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เลย
ต้องเรียนเป็นแบบนาฏศิลป์ไทย
เรียนเลยค่ะเรียนแบบตอนในเรื่องต้องรำฉุยฉายพราหมณ์ด้วยก็ค่อนข้างจะเป็นรำที่ยากที่สุดก็ต้องเรียนตั้งแต่แบบเริ่มต้นต้องคือเรียนก็คือไปเรียนทีก็ไปเรียนทั้งวันอาทิตย์หนึ่ง3 วันอะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้พอจะรำได้หรือยังนะ
ถ่ายฉากรำไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมคือรำได้สวยงามอ่อนช้อย
ก็ไม่ได้อ่อนช้อยก็ต้องฝึกอีกอะค่ะ ก็ยังไม่ได้อ่อนช้อยทีเดียว
อืมกระแสติชมตอนที่ถ่ายทำวันนั้นเป็นยังไงบ้างหลายคน
ทุกคนไม่คิดว่าจะรำได้ พี่นกแบบพอก็ดีใจที่แบบพอรำเสร็จพี่นกลุกขึ้นตบมือคนแรกแล้วก็แบบเฮ้ยเราทำได้เพราะว่า มันตื่ เต้นแล้วตอนรำนี่ก็แบบสั่นไปหมดเลยเพราะเครื่องก็หนักมากด้วยอะค่ะ
อืมแสดงว่าเราก็ไม่เคยตอนเด็กๆเราก็ไม่เคยรำแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เคยใส่เครื่องแบบคือเคยรำโรงเรียนตอนเด็กๆแต่แบบไม่เคยใส่เครื่องฉุยฉายเต็มตัวแล้วเครื่องหนักมาก
เยอะขนาดนี้ใช่ไหม อืมมันใส่ชุดแบบนั้นแล้วเรารู้สึกอินกับบทไหมเพราะ
ค่ะ อินค่ะด้วยความที่แต่งหน้าด้วยทาปากเข้มตาเข้มแล้วก็รู้สึกแบบ แล้วก็มีครูมาครอบครูให้ก่อนหน้านี้เราก็ไปครอบครูตามระเบียบวิไลนาฏศิลป์เลยอะค่ะ
อืมละครนี้จะ
และอย่างเรื่องความรักนะคะตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ความรักตอนนี้ก็เรื่อยๆค่ะ <laughs> ก็ไม่มีอะไร
และอย่างกับภูผาเองนี้ก็ยังคงสถานะคือเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
คือมิ้นให้ฐานะที่เป็นเพื่อนกับทุกคนเลยค่ะเพราะว่า ตอนนี้ละครค่อนข้างจะหนักแล้วก็เรื่องเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ยังไม่พร้อมที่จะคบกับใครจริงจัง
แต่กับพี่ภูผานี่คือมีการติดต่ออยู่ด้วยกันตลอดเวลาใช่ไหม
ก็คุยกันปกติแต่ก็บอกเขาว่าให้ความเป็นเพื่อนดีกว่าอยากคือถามว่ามีคนอื่นเข้ามาจีบไหมเราก็บอกว่าให้เป็นเพื่อน
แสดงว่าพอมีข่าวออกมาแล้วก็มีการได้คุยกันอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมว่ามีข่าวอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ขอเป็นเพื่อนละกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือเรื่องข่าวเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกันเลยเพราะว่า อย่างที่บอกคือเราก็ทำตัวไปตามปกติของเราเรื่อย
อืมสถานะตอนนี้ก็คือโสด
ๆยังโสดค่ะ
โสด100%
100% ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไป
โอ้ตาย เพราะทำไมหัวใจหนูออกไปได้